สวัสดีกันตอนเช้าเช่นเคยเหมือนทุกวันทุกท่านวันนี้ เป็นไปตาม คำพยากรณ์ของกรมอุตุนะครับ พายุ มาถึงประเทศไทยแล้ว โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างนะครับวันนี้ 23 องศานะครับโอกาสเกิดฝน 70-80% นะครับ เท่าที่ดูพยากรณ์นะ ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 23 องศาทุกท่าน แต่ไม่รู้สึกหนาวนะ เขาบอกว่ารู้สึกประมาณ 25 องศาเหมือนอยู่ในห้องแอร์ เย็นสบายสบายเนาะ วันนี้ก็ แน่นอนครับเราก็มีเครื่องดื่มดีๆมาเชิญท่านดื่มเช่นเคยเนาะทุกท่าน นี่ครับ ดื่มกลางอากาศเลย ให้ฟังเสียงฝนนะครับ จังหวัดไหนฝนตกบ้างนะครับจังหวัดไหนน้ำท่วมบ้าง ท่านที่น้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้ผ่านพ้นไปเนาะ อุบลราชธานีจังหวะที่น้ำมันลงหมดแล้วนะครับ พายุถึงเข้ามาเนาะช่วงหนึ่งมันเอ่อขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ท่วมที่ลุ่มแต่ตอนนี้ คือ ลงไปเยอะนะครับ ต่อให้ ตกสัก2 วันหนักๆก็จะไม่ท่วมนะครับ จากที่ไปดูตลิ่งลำน้ำมูลแล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆฝนตกป๊อปแปะป๊อปแปะ ฝนตกรินรินนะครับ ก็ดื่มกาแฟจิบไปเรื่อยนะครับ ลืมบอกไปกระแสลมอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นใบไม้ไหวไหมครับ อย่าลืมไปติดตาม เราได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับช่อง YouTube ผัวเมียและเหี่ยใจนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง ช่อง YouTube เหมือนกัน ลองหาดูนะครับ